หอมหวนชวนรับประทานนะครับเอาเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกมันก็สุดยอดเท่านั้นแล้วสุดน้ำมันฮ้อน ออกฮ้อนดีขนาดได้หน่อไม้ส้มนี่หน่อไม้ส้มกับหน่อไม้ส้มไม่ใหม่หรอกหน่อไม้ส้มเพิ่นเฮ็ดมาใหม่ๆเลยขาวๆเลยงามๆเลยพี่น้องนะครับอืมน้ำลายไหลไหมครับมาเด้อกินข้าวนำกันนะพี่น้องเด้อจวดกินข้าวแลงนำกันครับสวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับเมนูแกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มครับพี่น้องจานเราได้ปลาดุกมาตัวหนึ่งครับตัวบักใหญ่เลยนะครับได้ปลาดุกมาหนึ่งตัวปลาดุกเพิ่นเอามาฝากปลาดุกปลาดุกหน้าปลาดุกใส่เบ็ดนี่แหละนะครับพี่น้องนะเลยมาแกงใส่หน่อไม้ส้มก็น่าคืออยากซะเด้เอาปลาดุกลงไปแล้วครับหน่อไม้ส้มครับพี่น้องล้างแล้วปั้นแล้วครับหน่อไม้ส้มใหม่ๆสดๆนี่ใส่หน่อไม้ส้มลงไปครับเครื่องปรุงกะสิมีนะครับตะไคร้ตะบักพริกนะครับแล้วก็หน่อไม้ส้มนี่ละตะไคร้ครับบักพริกสดนะครับพี่น้องส่วนผักอีตูเนี่ยไว้ใส่ที่หลังครับขาดไม่ได้คือผักอีตูนะครับพี่น้องเอ๋ยนะครับนี่คือแกงแกงปลาดุกนะครับใส่หน่อไม้ส้มนี่นะครับโอ้ยกับข้าวแลงมานี่นะครับพี่น้องนะถ่ายเองเฮ็ดเองนะครับเฮ็ดกับข้าวเองถ่ายคลิปเองพร้อมพี่น้องนะครับ <laughs> เมื่ออาจสิบ่ตรงปานใดเพราะว่าค่าถ่ายกล้องอยู่เอาแล้วแล้วแล้วมาจวดนำกันพี่น้องเฮานะครับเอาสวัสดียามมื้อแลงอีกหนึ่งคลิปพี่น้องบรรยากาศฝนตกลิ้นหัวแต่เช้าว่างั้นนะครับแกงปลาอาจารย์ <laughs> แกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มใส่ผักอีตูกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีซะนี่พูดหุงข้าวเจ้าละ <laughs> อุ่นข้าวเจ้าไว้แล้วแน่สีสันสีสันผักอีตูงามงามซื้อน้ำไม่ใหญ่น่ะสิบบาทโอ้นะว่างั้นเริ่มแวะเล่าสันสบายใจเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เทศบาลแล้วก็สิมาพี่ละพอดีละแกงปลาไว้ท่าเพิ่นโอ้ยหอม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 หวนชวนรับประทานหน่อไม้ส้มนั้นเป็นของ original อีหลีได้พี่น้องกับปลาเนี่ยไก่ไก่เอ้ยปลาเอ้ยนะครับกับหน่อไม้ส้มเนี่ยเข้ากันแฮงอ้าวบ่ทันได้ใส่บ่ทันได้ใส่เกลือใส่ปลาแดกใส่น้ำปลาเด้อพี่น้องเพราะว่าสิรอซิมเบิ่งก่อนว่ารสชาติของหน่อไม้ส้มนี่เพิ่นสิเค็มบ่นะครับบ่ลางคนไปปรุงก่อนบ่ได้เด้แกงหน่อไม้ส้มนี่มันเฮาล้างน้ำแล้วก็จริงพี่น้องเพราะว่าหน่อไม้ส้มเขาเจ้าหมักเกลือเด้เฮาถ้าถ้าถ้าซิมน้ำก่อนคันขาดอะไรเฮาจังเติมเอานะครับถ้าเราไปปรุงก่อนไม่ได้นะครับนี่นะครับปวดบกๆเลยพี่น้องเอ้ย คนแห้งบ่ได้ปลาสิเปื่อยนะครับบ่ต้องคน ให้มันปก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 อยู่นี่ล่ะ สุดท้ายจังใส่ผักอีตูนะครับผักอีตูก็เตรียมไปแล้วพี่น้อง นี่ผักอีตูเรายอดงามๆเลยยามนี้ผักอีตูงามครับยามฝน นี่ เอาใกล้สิได้ที่แล้วพี่น้อง คลิปนี้ นะครับกับข้าวแลงเด้อพี่น้องเด้อแกงปลาดุก ใส่หน่อไม้ส้ม เบิ่งแต่หัวมันก็โหตัวพี่น้องหัวใหญ่เลย ปลาดุกเพิ่นไปใส่เบ็ดเพิ่นเอามาฝาก ตัวนึง นะครับอาจารย์พายน้ำ เมื่อวานไปอันอันนี้น้ำเพิ่นบ่ได้ ไปใส่ด่างกัด บ่ทันได้ลงคลิปให้พี่น้องมึงอยู่ไทยด่าง ใส่ด่างแล้วบ่ทันได้แล้วซะมันค่ำก่อนก็เลยได้ปิดคลิปก่อนเมื่อวานนี่ มื้อนี้ก็ว่าสิลงให้เบิ่งก็ทันได้ลงครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เฮ็ด เมนูปลาดุก ใส่แกงหน่อไม้ส้มก่อนพี่น้องนะครับ เอาจวด เอางมไว้ดูฝาหม้อ อึบพี่น้องอบไว้โดนเติบเปิดเบิ่งดู อ๋อโธ่ พูดนะอ๋อหอมห่วยๆเลยพี่น้อง โอ้กล่องข่อยมั่วเลย เปิดขึ้นมาถืออายถืออายความร้อนกล้องมั่วเลยว่างั้น อืม เป็นไดบาดนี่ น้ำหน่อยโพดบ่พี่น้อง แกงปลาดุกต้องน้ำสิหลายๆจังหน่อยเนาะพอได้สดน้ำ เริ่มเปื่อยแล้วครับ เนี่ยเปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว ซิมมันก่อนนะ ซิมมันก็ดูซิมมันก็ดู อืมบ่นัวปานใดเดี๋ยว ใส่น้ำปลาเอา นะครับเพราะว่า ต้องซิมก่อนครับเพราะว่าคันเฮาปรุงก่อนบ่ได้เพราะว่า มันเป็นอัน หน่อไม้ส้มเพิ่นหมักเกลือมาแล้วนะครับ เอาใส่น้ำปลาลงไป ใส่เยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวเค็ม ถ้าเค็มแล้วจะกินไม่ได้ มาพี่น้องมาแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกสูตรจานลอย ผักอีตูลงไปสุดยอดครับ ใส่น้ำปลาไปแล้วว่างั้น เพิ่มรสชาติความนัว เสร็จแล้วพี่น้องสุดท้ายครับ ผักอีตูครับพี่น้องนี่ผักอีตูลงไปเลย บ่ต้องเด็ดใบเอาไว้หูดเอา อืม ผักอีตูบ่ต้องเด็ดใบเลยเอาไว้หูดเอาพี่น้องนี่ สุดยอดเลย อืมน้ำน้ำขึ้นหน่อยแทบาดเนี่ย พอผักอีตูลงน้ำหน่อยเลยพี่น้องเติมน้ำอย่างหน่อยกันนะ พอได้สด เติมน้ำอย่างหน่อยก็น้ำแห้งพอพอได้สด นี่ แกงหน่อไม้ส้มมันต้องได้สดน้ำได้แม่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ แต่ว่าสุกแล้วล่ะเติมน้ำซื่อๆ ใส่ผักอีตูลงไปน้ำบ่ท่วมมัน พอได้สดน้ำพี่น้องเอ้ยคักหลาย แกงหน่อไม้ส้มสูตรจานหลอยปิดฝาไว้จักหน่อย ปึ๊บนี่ มาเบิ่งหม้อข้าวบัดนี้มาเบิ่งหม้อข้าว โอ้ ข้าวหอมๆเลย อุ่นข้าวหุงไว้แต่เว้นล่ะพี่น้องหม้อน้อยนึง ถอดปลั๊กก่อน อึ๊บ โอ้คือแน่นแท้ จานเดียวเราเก็บเต็นท์รถแล้วแล้ว ปิดประตูเต็นท์แล้วนะครับพี่น้อง มา อวยมาทั้งพี่ คลิปนี้ก็สิขออนุญาต บ่ถ่ายคลิปตอนกินให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อถ่ายถ่ายแต่ตอนเฮ็ดนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งตอนเฮ็ดกินนี่ล่ะเนาะ นะครับ ตอนกินกะ บ่ขออนุญาตถ่ายดอกพี่น้องมันจะอายกิน <laughs> เอา นี่แหละครับพี่น้อง แกง ปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มสูตรจานหลอยพี่น้องนะครับเดี๋ยวซิมมันอีกจักหน่อยก่อนใส่น้ำปลาเพิ่มไปแล้วเป็นแนวใด อืมจังคักบัดนี่ อืมคัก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  โอ้แซ่บคักพี่น้อง นี่ในแม่มันจะเป็น อาหารบ้านเฮา อาหารบ้านเราของแท้เลยเติมน้ำลงไปแล้วว่าหันน้ำมันหน่อยโพดว่าหันบ่ได้สด นี่เอาพอปิดแก๊สบัดนี่ เรียบร้อยครับพี่น้องเมนูนี้ แกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มจบแล้วเอาขอบคุณพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตบาดคำ เอาซ้ำนี่ละเด้อครับเด้อนะครับกับข้าวแลงพร้อมจวด นะครับจานหลอยอยู่เต็นท์รถบ้านต้นบ้านดงกลางอำเภอประยืนจังหวัดขอนแก่นคือเก่านี่แหละพี่น้อง นะครับอยู่เต็นท์รถมูนี่แหละนะครับแปดเจ็ดบนเลือดคาเซ็นเตอร์นะครับผู้ใดอยากได้รถมือสองกลับมาเบิ่งกันเอาแต่ตอนนี้ขออนุญาตว่างหมอลงสะก่อนบาทนี่ เออเถอะ สีสันพี่น้องครับนี่ จวด